Limit ครูต้อง สองหมื่น เคยเก็บมาได้อยู่อาทิตย์หนึ่งครับย่ามใจแล้วที่เหลือแม่งก็โดนแดกไปเกลี้ยงเลย ไปเล่นบาคาร่าพอนั้นเสร็จก็แลกกันแปดแสนอ่ะเพื่อนแลกล้านหนึ่งอีกคนหนึ่งแลกหกแสนก็ไปเล่นคนละโต๊ะผลปรากฏหมด จากที่เราเห็น เจ็ดหมื่น ที่มันยืมกับป้ามันมันหมดไปล้านหนึ่งแล้วนะ เจ็ดหมื่น ที่มันหมดกับป้ามันอ่ะมันกลับมาด้วยเงินหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาท สวัสดีครับ KoBoyKrush ครับก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ของผมตอนสมัยที่ติดการพนันนะครับแต่ใช้คำว่าติดก็คงไม่ได้แบบเยอะแต่ว่าก็เสียเยอะที่สุดในชีวิตการติดการพนันของผมในครั้งนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ผมเนี่ยรู้ซึ้งและตระหนักกับมันว่าพิษภัยของการเล่นการพนันเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงคนเคยบอกกันว่าไฟไหม้เนี่ยคุณยังเหลือที่นะครับโจรปล้นเนี่ยคุณยังเหลือบ้านแต่คุณเล่นการพนันเนี่ยมันทำให้คุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะวันนี้โกบอยจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การเล่นการพนันให้ฟังมีวันนึงครับสมัยก่อนเนี่ยย้อนไปยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ระนองเนี่ยสมัยนั้นก็คือเขาจะเปิดคาสิโนที่จังหวัดระนองคาสิโนที่ระนองเนี่ยตอนนั้นก็คือเป็นอะไรที่สำหรับคนระนองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากเราเพิ่งมาเห็นว่าคาสิโนเนี่ยมันสามารถเดินทางไปง่ายๆเลยนั่งเรือจากฝั่งระนองข้ามไปฝั่งพม่าเราเราเข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นแบบไอ้ที่เขาบอกกันมารูเล็ตแบ็คแจ็คตู้สล็อตบาคาร่าทุกอย่างอะอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะอยู่ในนั้นแล้วก็มันทำให้คนระนองเนี่ยหมดตังค์ไปกันเยอะมากเลยนะครับมีอยู่วันหนึ่งครับตอนนั้นมันกำลังฮิตมากมันคนระนองเนี่ยแห่ไปเล่นกันเยอะมากและผมคือหนึ่งในนั้นตอนสมัยนั้นโกบอยเปิดร้านได้ก็คือพ่อยกร้านวิทยุให้สมัยนั้นก็มีพวกเครื่องสงเครื่องเสียงวอวิทยุมีมาขายเต็มไปหมดสมัยนั้นพ่อยกให้เลยให้กิจการเพราะเราออกจากโรงเรียนจาก อี พี ที่เราเล่าให้ฟังเราออกก็มาทำกิจการแล้วเราก็มีเงินเก็บผลปรากฏว่าเก็บเงินตอนนั้นโกบอยจำได้เลยวันนั้นอะเงินหมุนเนี่ยของที่บ้านเนี่ยก็เก็บไว้อยู่ประมาณแปดแสนก็ติดการพนันตอนนั้นรู้สึกแบบสนุกกับมันมีความคิดที่ว่าวันหนึ่งกูเอาได้วันละสองหมื่นเนี่ยกูแทงทีละนิดกูวัดได้วันละสองหมื่นแล้วกูกลับบ้านโอ้โหมานั่งคิดเป็นตุเป็นตะว่าวันละสองหมื่นอ่ะเดือนนึงกูได้หกแสนอ่ะสิบวันสองแสนสามสิบวันนี่หกแสนทำอะไรกินแล้วอ่ะกูไม่อยากทำงานแล้วกูสบายแล้วเดือนละหกแสนย้อนสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะเงินมันเยอะมากโดยที่ว่าใช้ทุนแค่ ห้าพัน บาทนะครับไปปั่นไปปั่นไปปั่น สูตรของโกบอยมีอย่างนี้แรกๆอ่ะใช้ ห้าพัน ไม่พอเว้ยหลังๆจะใช้คุณ สองหมื่น สองหมื่น แลก สองหมื่น แลกยังไงโกบอยจะแทงครั้งแรกก่อนบอกโกบอยเอาเงินไป สองหมื่น แทงบาคาร่าสามครั้งครั้งแรกวางก่อนเลย หกพัน โป้งถ้าโดนแดกวางอีก แปดพัน แปดพัน ได้ได้ แปดพัน มาวางอีก แปดพัน ได้มาวางอีก สี่พัน พอได้ หนึ่งหมื่นหกพัน วางอีก สี่พัน ถ้าโกบอยได้โกบอยยกเก็บเลย limit ครูต้อง สองหมื่น เคยเก็บมาได้อยู่อาทิตย์หนึ่งครับย่ามใจแล้วที่เหลือแม่งก็โดนแดกไปเกลี้ยงเลย ช่วงนั้นน่ะบาคาร่าค่อนข้างจะหนักมากค่อนข้างจะเยอะมากติดกับเพื่อนแล้วชวนเพื่อนไปเล่นบาคาร่าทั้งเพื่อนและเราชวนไปรวมเราด้วยเป็นสามไปเล่นผมจำได้วันนั้นด้วยความที่ตัวเองเอิดเพื่อนก็มีเงินสดหนึ่งล้านบาทโกบอยมีเงินสดอยู่แปดแสนเพื่อนอีกคนมีเงินสดอยู่หกแสนเอาเงินทั้งสามก้อนตัวเนี้ยถือกระเป๋าเจมส์บอนด์แล้วก็ขึ้นไปคาสิโนเราขึ้นไปเหมือนเจ้าพ่อเลยเดินขึ้นไปแล้วก็ไปเล่นบาคาร่าพอนั้นเสร็จก็แลกกันแปดแสนอ่ะเพื่อนแลกล้านหนึ่งอีกคนนึงแลกหกแสนก็ไปเล่นคนละโต๊ะผลปรากฏหมด ด้วยคาสิโนที่มันเปิดใหม่ทุกหกโมงเช้ามันจะปิดจะเปิดอีกทีตอนเที่ยงวันนั้นโกบอยหมดตอนตีสี่หมดแปดแสน แทงอะไรก็ไม่โดนไม่ไหวแล้วเอายังไงดีกับชีวิตก็มานั่งคิดเอ๊ะกูเอายังไงดีวะแม่งหมดทุกอย่างเพื่อนไอ้หกแสนนี่ก็หมดไปแล้วไอ้ตัวล้านหนึ่งเนี่ยหมดเกลี้ยงไปก่อนหน้าโกบอยแต่มันเนี่ยไปขอป้ามันคือ เจ็ดหมื่น เอามาทำทุนตอนนั้นตีสี่กว่าแล้วเราไม่รอดแล้วสมัยนั้นคือพอเราแลกเงินได้เราก็จะได้ห้องพักฟรีเขาก็มีห้องพักให้ฟรีเราก็ไปนอนเพราะว่าเราแม่งเหมือนขอทานคนนึงอะเข้าใจอารมณ์คนที่แบบไปบ่อนไปอะไรไหมพอคุณหมดคุณเหมือนหมาตัวนึงนะจนแบบรู้สึกว่าทุเรศตัวเองก็กลับไปตอนตีสี่กว่าพอตีห้ากว่าเพื่อนกลับเข้ามาจากที่เราเห็น เจ็ดหมื่น ที่มันยืมกับป้ามันมันหมดไปล้านหนึ่งแล้วนะ เจ็ดหมื่น ที่มันหมดกับป้ามันอ่ะมันกลับมาด้วยเงินหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาท มึงบ้าแล้วมึงเอาเงิน เจ็ดหมื่น เอาทุนมึงออกมาหนึ่งล้านแล้วมึงก็ได้กำไรอีก เจ็ดแสน ไอเราด้วยความโลภผีการพนันเข้าสิงแม่งเพื่อนเอาคืนได้ยังไงเราก็อยากได้บอยแบบไม่ยอมเอาเงินมึงมา สองแสน เดี๋ยวกูจะไปปั้นเอา แปดแสน ของกูคืนมาเอา สองแสน มาปุ๊บวิ่งไปเพราะเราเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงอ่ะมันจะหกโมงแล้วคาสิโนเจนั้นมันจะปิดแล้วช่วงแรกๆนะเขาไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อก่อนตอนเปิดใหม่ๆก่อนโกบอยจะหมดตัวนะครับขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ที่บริษัทโกบอยนะครับกับคุณนิกกี้มีความภาคภูมิใจก็คือถุงยางอนามัยแฮปปี้บอยนะครับนี่คือเป็นของที่พวกเรานะครับผมกับคุณนิกกี้นะร่วมลงทุนกันแล้วก็ผลิตขึ้นมาใช้เวลาเป็นปีและเขาบอกกันแล้วว่าเราทำเนี่ยแบบถูกต้องนะครับถูกอย.ทุกอย่างมีเครื่องหมายมอกด้วยนะครับทำเป็นเรื่องเป็นราวเราใช้แบรนด์ของเราคือแฮปปี้บอยตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นวานิลาความเจ๋งของมันคือมันจะไม่มีกลิ่นยางของถุงยางอนามัยมันจะเป็นกลิ่นวานิลาแล้วหอมมากหนึ่งกล่องนะครับจะมีข้างในสองชิ้นราคาขายตอนนี้ปัจจุบันหกสิบบาทถ้าคุณซื้อในตอนนี้นะครับกล่องหนึ่งเราลดเหลือสี่สิบห้าบาทมันมีโปรโมชั่นอยู่เราจัดส่งให้ฟรีถ้าเกิดซื้อหกกล่องนะครับไปติดตามมาดูนะครับใน ไลน์แอดตัวนี้นะครับและขอเพิ่มเติมนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมราวทูสำหรับท่านชายนะครับที่ต้องการความปึงปังนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นราวทูนะครับของท่านชายไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์ที่โกบอยคิดค้นนะครับแล้วก็กลิ่นยูสุที่คุณนิกกี้นำเสนอนะครับสองกลิ่นต่างกันยังไงกลิ่นมิ้นท์เนี่ยมันจะมีความสดชื่นเวลาคุณล้างนะครับมันจะรู้สึกเย็นส่วนกลิ่นยูสุเนี่ยมันก็จะหอมๆออกกลิ่นยูสุที่เป็นกลิ่นที่นิยมอยู่ณปัจจุบัน ขอย้ำนะครับสองกลิ่นเนี่ยมันเป็นสูตรออร์แกนิกนะครับมันไม่ระคายเคืองกับน้องๆหรือน้องชายและก็น้องสาวที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาคุณล้างและทำความสะอาดแล้วลองลิ้นสัมผัสดูครับมันจะมีรสหวานจากออร์แกนิกไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพน้องชายและน้องสาวนะครับไปหาซื้อกันได้นะครับใน ไลน์ แอดนะครับลาวทูไปอุดหนุนก็ด้วยนะครับไปเลยโกบอยไปเลยไปเสร็จก็ไปเล่นไปแลกเงินเอาสองแสนแลกแล้วก็แลกเงินมาทุเรศด้วยความทุเรศอ่ะเราก็กะปั้นอ่ะแล้วก็แทงตามสูตรเราเทแทงทีละสี่พัน ห้าพันแทงอย่างเงี้ยโดนไปร่วมประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทแล้วเหลืออยู่แสนสองโดนอยู่นั่นแหละจนแบบใกล้จะหมดเวลาเหลือไม่กี่ตาแล้วล่ะเขาจะปิดคาสิโนแล้วผลปรากฏว่าเพื่อนโกบอยเข้ามาไอคนที่เล่นได้ล้านเจ็ดอ่ะแม่งเขาเข้ามาเขาบอกว่ามึงอ่ะเล่นอะไรมึงก็แพ้วันนี้มึงหยุดก่อนเถอะมึงไม่ควรเล่นเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้ากูไม่เล่นแล้วกูจะได้คืนนะเขาบอกว่ามึงก็เก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมึงค่อยมาเล่นทีก็ได้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูต้องกลับไปเปิดร้านตอนนั้นก็คือเครียดคนอารมณ์แบบเสียทีเป็นแสนอ่ะเจ็ดแปดแสนนี่เครียดมากแล้วนะเพื่อนก็บอกเอางี้มึงชอบตาไหนเราก็บอกว่าเราชอบแดงแต่ในโต๊ะที่เขาดูเราอยู่อ่ะเขาชอบเขียวกันซึ่งช่วงนั้นอ่ะคือเวลาที่ชีวิตเราเปลี่ยนละคือเขาบอกว่ามึงอ่ะแพงผิดมาทั้งคืนมึงควรจะฟังเขาไอเราก็บอกเราชอบแดงเขาบอกอืมมึงอย่าค้านก็ดิมึงก็แทงตามที่เขาชอบโอเคถ้ามึงแทงทีละ สองพัน ห้าพัน สี่พัน เนี่ยมึงไม่ได้เงินคืนหรอกมึงเหลือเท่าไหร่ในบัญชีนั่นก็เลยเหลือแสนสองแล้วมึงก็โปะไปหมดเลยเพื่อนบอกเลยโปะไปหมดเลยตานั้นตาเดียวแสนสองให้โกบอยโปะไปผลปรากฏว่าเปิดไพ่มาหงายตึงออกแดงไอ้เหี้ย เท่ากับว่ากูโดนไปสองแสนอีกเต็มๆก็คือหนึ่งล้านบาทถ้วนในชีวิตไม่เคยแทงอะไรที่แบบมันเยอะขนาดนี้เงินหนึ่งล้านบาทผมหายไปในพริบตาหนึ่งคืนกูทำมาทั้งชีวิตฝากกูจะเก็บเงินได้แล้วกูยืมเงินเพื่อนมาอีกสองแสนเป็นอะไรที่แบบเศร้ามากแล้วมันก็เก็บอาการเก็บอะไรไว้หลายๆอย่างรู้สึกว่ามันแย่มากกับชีวิตผมที่แบบว่าโอ้โหกูโดนเรื่องแบบนี้กูโดนแบบนี้เนี่ยกูหมดไปกับมันกูไม่รอดแล้วกูไม่ไหวแล้วยอมแพ้มีคนเคยบอกว่าการพนันอ่ะถ้าคุณถลำลึกไปแล้วอะถ้าคุณไม่รู้จักที่จะยอมแพ้มันเนี่ยคุณจะลงลึกไปเรื่อยๆคุณจะต้องขายบ้านขายที่เพื่อจะไปสู้กับมันแต่ถ้าคุณยอมมันเหมือนที่โกบอยยอมโกบอยยอมบอกว่าพอแล้วกูไม่เอาแล้วกับการพนันต่อไปนี้กูจะตั้งหน้าทำมาหากินแล้วไม่หาเงินจากไอ้เรื่องอบายมุขแบบนี้ผมตั้งปณิธานเลยผมไม่เอาชีวิตผมตอนนั้นผมดาวทั้งหมดเลยสิ่งที่ว่าผมขาดสภาพคล่องทางที่ผมจะมีเงินไว้เพื่อไปซื้อของเอามาขายเพื่อจะต่อกำไรทุกอย่างแม่งการเงินผมพังหมดเลยเงินหนึ่งล้านแล้วผมต้องใช้หนี้เพื่อนอีกสองแสนผลปรากฏว่าชีวิตพังมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับนี่คือพอข้ามไปประมาณสิบกว่าปีโกบอยไปทำงานกับเจ้านายเก่าโกบอยเจ้านายโกบอยคนนี้เขาเคยคุยกับโกบอยว่าคาสิโนเนี่ยค้างเงินเขาอยู่แล้วเขามีแววว่าไม่นานเนี่ยเขาอาจจะต้องเข้ามาเทคโอเวอร์แล้วเพื่อบริหารเพราะว่าไอ้คาสิโนเนี่ยคือค้างค่าของเขาค่านู่นค่านี่เขาหลายร้อยล้านหลายพันล้านแล้วเขาก็จะไป เทคโอเวอร์มัน แล้วก็ตอนนั้นคาสิโนที่เนี่ยมันก็ขาดสภาพคล่องหลาย ๆ อย่างอันนี้เป็นเรื่องของภายใน ตัวโกบอยเองก็บอกว่าพี่ถ้าวันใดที่พี่ take ผมขอเข้าไปดูในบ่อนหน่อยได้ไหมผมอยากรู้รายละเอียด แล้ววันนั้นจริงด้วย เป็นวันที่เจ้านายโกบอยเทคโอเวอร์คาสิโนที่นั่นนะครับวันนั้นด้วยความที่เราเป็นคนสนิทของนาย เราวิ่งเข้าไปที่ห้อง game room ก่อนเลย เข้าไปถามก่อนเลยว่ากูอยากรู้จริงๆว่าคาสิโนมันโกงได้ไหมเพราะมันมีปมฝังใจที่กูโดนเงินไปล้านหนึ่งแต่คืนนั้นอ่ะเขาบอกโกบอยว่าคาสิโนอะครับที่ไหนอ่ะไม่มีใครเขาจะโกง สมมติว่าโกบอยเนี่ยไปกู้เงินใครก็แล้วแต่โกบอยกู้ หนึ่งแสนบาทโกบอยเสียดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน นี่ก็ถือว่าโหดแล้วนะ สมมติว่าคุณกู้มา หนึ่งแสนคุณโดนดอกเบี้ยร้อยละสามเท่ากับว่าเดือนหนึ่งคุณโดน สามพัน และร้อยละห้าเท่ากับว่าคุณโดนเดือนละ ห้าพัน นี่คือค่าดอกเบี้ยย้ำว่าต่อเดือน แต่เขาบอกว่าคาสิโนเนี่ยมันกินส่วนต่างจากการแทงของคุณ สมมติคุณกล้องนี้แทง หนึ่งแสนไอ้กล้องนี้แทงอีก หนึ่งแสนคุณแทงค้านกันแดงกับเขียวหรือคุณแทง หนึ่งแสนเนี่ยคาสิโนได้แล้ว ห้าพัน และการแทงแต่ละครั้งเนี่ยคาสิโนเขาได้ส่วนต่างต่อ สาม นาที ไม่ใช่ต่อเดือนนะ เพราะฉะนั้นเขาจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์จากอัตราส่วนที่แทง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องโกงเลยขอให้คนมาเล่นมาแทงกับเขาเยอะๆ คุณจะได้เสียเรื่องของคุณ แล้วมันเป็นกุศโลบายที่โกบอยเข้าไปข้างในโกบอยเข้าไปข้างในเลยไปดูห้องเซฟ มันเป็นตู้เซฟที่ผมไม่เคยเข้าไปอ่ะมันบอกว่าเป็นกุศโลบายคือเหรียญเนี่ยเป็นชิปหนึ่งชิปเนี่ยมันเอาเหรียญพวกเนี่ยมันทำทอนให้มันเล็กๆ เพื่อให้ไม่ได้มีความรู้สึกชิปบางชิป หนึ่งหมื่น บาทเท่ากับเหรียญเดียว แต่ถ้าเกิดคุณเอาเงินปึกหนึ่งหนึ่งหมื่นไปแทงป๊อกเด้งอ่ะคุณจะใจคุณตุ่มๆต่อมๆแต่ถ้าเกิดคุณโยนไปเหรียญหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย มันจะรู้สึกไม่มีค่าเงินไม่ไม่มีค่ามันคือเหรียญนั่นคือกุศโลบาย ลองสังเกตดูคาสิโนข้างในเขาจะไม่มีนาฬิกาแขวนไว้นะเขาจะไม่บอกเวลาเขาจะมีม่านปิดเขาจะไม่ให้คุณรู้เดือนรู้ตะวันเขาก็เลยเล่าให้โกบอยฟังว่าจริง ๆ แล้วคาสิโนที่เนี่ยไม่เคยมีประวัติเรื่องของการโกง มีแต่แต่ลูกค้าโกงเขามากกว่า โกงในแบบไหน โกงในเรื่องของการรู้กับเด็กแจกไพ่การรู้จากเรื่องของทอนเงิน การโกงอะไรหลาย ๆ อย่างคือเขาเล่าให้ฟัง แต่เขาบอกมันไม่มีประโยชน์ที่คาสิโนจะมาโกงลูกค้าเราก็มาถึงบางอ้อว่าโอเคงั้นกูก็ทำใจได้ว่านั้นที่กูโดนเนี่ยกูโดนจากสติเขาบอกว่าทำไมคาสิโนถึงแจกเหล้าคุณมาเลย คุณจะสั่งเหล้าอะไรกินก็ไม่อั้นเขาเสิร์ฟแม้กระทั่งอาหารที่คุณสั่งเสิร์ฟบนโต๊ะเล่นไพ่เพราะอะไรเพราะเขาไม่ให้คุณเนี่ยพลาดทุกวินาทีในการที่คุณออกไปนู่น คุณออกไปนี่ และคุณจะไม่แทง แต่เขาบริการคุณขนาดนั้น เราก็มาถึงบางอ้อนี่คือกุศโลบายของคนเล่น ผมก็เลยย้อนกลับมาถามชีวิตผมเองว่าผมหมดกับเรื่องนี้มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันแย่มากกับการทำมาหากินกับผม อยากจะบอกน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับบางคนบอกผมว่าเอ๊ะโกบอยเว็บพนันออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันโกงได้ไหมผมบอกคุณอย่างนี้แล้วกัน จากที่ผมเข้าไปศึกษาและเข้าไปในข้อมูลเนี่ยเอาเป็นว่าแม้แต่นั่งบนโต๊ะเขาแจกไพ่เขายังโกงกันแป๊บเดียวเลยเข้าใจไหมฮะแล้วพอเล่นในออนไลน์ล่ะคุณไม่ได้เห็นกับตาอย่างแรก อย่างที่สองออนไลน์เนี่ยมันจะมีเวลาที่ delay คำว่า delay คุณคิดดูนะ สองสาม วินาทีในการ delay เนี่ยมันมีโอกาสเปลี่ยนไพ่ได้ เพราะฉะนั้นคุณลองสังเกตดูว่าคาสิโนที่มันทำยุคใหม่เนี่ยมันอยากทำให้เร็วเนี่ยมันจะเอารายการทีวีไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีรายการที่สามารถเปิด real time ให้คุณเห็นเลยว่าไอ้นี่ไม่ได้โกงนะเนี่ยมีข่าวอยู่นะ คุณก็เปิดดูดิคุณเปิดช่องอะไรก็แล้วแต่ไอ้นี่เขาเปิดอยู่เพื่อเป็นการเทียบไอ้นี่คือกุศโลบายของเว็บออนไลน์ มีคนก็ถามว่าเอ้าแล้วบอลน่ะมันโกงกันได้ไหมในส่วนตัวผมมาเรื่องบอลผมไม่เก่งแต่ผมเคยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทางฝรั่งผมเคยไปแทงบอลของเชลซีอ่ะเขาก็บอกว่าอัตราต่อรองของต่างประเทศอ่ะเขาไม่มีนะต่อลูกหนึ่งต่อลูกครึ่งต่อปอปอเขาไม่มีเขามีแค่ต่อรองคืออัตราคือแทงหนึ่งจ่ายห้าจ่ายสิบจ่ายแปดอันนี้คืออัตราต่อรองแต่ถ้าเกิดคุณแพ้คุณแทงสิบถือว่าแทงหมื่นหนึ่งคุณอาจจะได้แค่ สี่พัน ถ้าเป็นแต้มต่อเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าเรื่องของบอลเนี่ยมันก็มีอัตราต่อรองซึ่งเจ้ามือเขาได้ตลอดเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปคาดหวังกับการที่คุณจะไปหารายได้จากเรื่องของการพนันการพนันนะครับมันไม่เคยทำให้ใครรวยนอกจากเจ้าของกิจการย้อนกลับไปถามว่าเอ้าแล้ว เอฟ ซี มาถามว่าเอาโกบอยแล้วเจ้าของกิจการที่เทคโอเวอร์ให้เจ้านายโกบอยล่ะเขามีเงินนะเขาได้เงินเป็นเป็นหมื่นล้านเขาได้เงินจากการเปิดแต่ว่าเขาเท่าที่โกบอยทราบเนี่ยเขาเอาเงินไปใช้ผิดประเภทเขาเอาเงินไปลงทุนแบบอื่นมันก็เลยทำให้เขาขาดสภาพคล่องแต่จริงๆการทำคาสิโนไม่เคยมีคาสิโนไหนที่ทำแล้วเจ๊งนะครับอยากจะเตือน เอฟ ซี ทุกคนนะครับว่าอย่าเล่นเลยนะครับผมมาเตือนสติไม่อยากให้ทุกคนเล่นอยากให้ทุกคนมีสติอยากให้ทุกคนใช้สองมือสองตีนคุณเนี่ยทำมาหากินดีกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณจะได้รู้คุณค่าของเงินนะครับวันนี้ก็สนุกมากผมขอเล่าเรื่องประสบการณ์การเสียเงินเป็นล้านนะครับกับคาสิโนในฝั่งพม่าก็เทปนี้นะขอบคุณร้านสวยๆนะครับ The หกสิบหก Cottage นะครับก็บรรยากาศดีร่มรื่นอาหารก็อร่อยกาแฟก็กลมกล่อมนะผมชอบที่นี่เขาก็มีร้านกาแฟนะครับมีร้านทำเล็บแล้วก็มีมุมขายของพวกสปาอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยและทราบว่าเขาจะปิดปรับปรุงนะครับช่วงที่เรา on เทปอยู่เนี่ยและจะมาเปิดอีกทีในเดือนตุลานะครับลองมาดูที่ร้านนี้หรือว่าใครที่สนใจก็คือตุลานี้เขาจะเปิดใหม่นะครับเดี๋ยวตุลาแล้วโกบอยจะมาอีกรอบหนึ่งวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ KoBoyKrush ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ